าม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ปีโป้มาทำอะไรครับ มารีวิวเลยครับ ไฟ ไฟวงแหวนสำหรับอะไรนะครับ Live สดแล้วก็ถ่ายวิดีโอลง YouTube ใช่ไหมครับ แล้วมันทำงานยังไงครับปีโป้โอ้ยมีกระจกด้วยเหรอ โอเคไหนขอดูกระจกหน่อย อ๋ออ้าปากอ้าปากจกอันนี้ไฟ วงแหวนนะครับ มีกระจกด้วย เราซื้อมาจาก Shopee ว้าวสามารถกดรับเป็นไฟสีอะไรนะครับ สีส้ม เปลี่ยนสีได้ไหมครับ ไหนลองกดหนึ่งครั้งหน่อยลูก กดไฟหน่อยครับ นี่เป็นไฟสีส้มนะครับ ต่อมาเปลี่ยนสีเป็นไฟสีออกนวล และเปลี่ยนเป็นไฟออกสีขาวโห เปลี่ยนได้สามสีเลยนะครับ สามโทนสี แล้วก็เนี่ยนะครับที่ปีโป้เขาใช้มือบังคับก็คือมีรีโมทซึ่งติดอยู่กับสายนะครับ อ๋อนี่นะครับอ๋อปีโป้โชว์ให้ดูนะครับ แล้วมันสามารถปรับแสงได้ไหมครับ
อ่า
ปรับแสงได้ไหมครับ รุ่นนี้นะคะ ปรับแสงได้ทั้งหมด สิบ ระดับนะครับ เดี๋ยวปีโป้เขาจะปรับแสงให้
เออ
โอเคครับ ไหนลองปรับแสงให้คุณแม่ดูหน่อยครับ ลดแสงหน่อย อ๋อ นี่ปรับสีนะครับ อันนี้จะปรับเป็นสีส้มนะครับ ไหนลดแสงให้หน่อย อ๋อ นี่นะครับ นี่นะครับ ลดแสงแล้วนะครับ เวลาโอ้ลดแสงเห็นไหมครับว่าความสว่างของไฟจะลดลงนะครับ อันนี้นะครับก็คือเวลาปีโป้
แม่ตามีสีส้ม
เออสีส้มไหนครับ
ตามไฟ
อ๋อ นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นสีส้มนะครับ คือเวลาเรารีวิวสินค้านะครับ หรือว่ารีวิวของนะครับ ก็จะเห็นเป็นไฟนะครับ ออก สีสว่างสีส้ม
ตาสีส้ม
แล้วแต่โทนสีที่เราจะ
แม่ตาสีส้ม
รีวิวนะครับ อ๋อนี่นะครับ
แม่ตามีไฟด้วย
อ๋อ นี่นะครับ ที่ปีโป้บอกว่าตามีไฟด้วยนะครับ เพราะว่าเรามองไฟวงแหวนนี้เอง ไฟนี้นะครับ ดีมากเลยในเวลาที่เราจะรีวิวสินค้านะครับ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มแสงให้กับสินค้านะครับ
จะมืด
ตอนนี้ถ้าปิดไฟเราก็จะมืด ถ้าเปิดไฟเราก็จะรีวิวสินค้าได้อย่างสว่างนะครับ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะใช้ไฟนี้นะครับ ในการรีวิวสินค้าแล้วก็ live สดนะครับ โอ้ดีตอนนี้นะครับปีโป้ก็ได้ทดสอบไฟให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเป็น Youtuber นะครับ สนใจไฟวงแหวนนะครับ ก็สั่งซื้อได้ที่
แม่
Shopee
<laughs> เออ
อันนี้ราคาไม่แพงมากเลย
เออ
คุณพ่อเขาสั่งซื้อให้คุณแม่เพิ่งจะ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทเองจาก Shopee นะครับ แล้วบอกบอกว่าสินค้าตรงปกมาก สีชมพูที่คุณแม่ชอบมากเลย นี่นะคะ เวลานั้นก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ซึ่งคุณแม่จะต่อกับอะแดปเตอร์ของคุณแม่เองนะครับโดยตัวอุปกรณ์เขาจะเป็นแค่สาย ยู เอส บี กับรีโมทที่เชื่อมต่อกับเอ่อตัวไฟวงแหวนนะครับ แล้วก็สามารถนะครับเอ่อปรับนะครับเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของเสาสามารถปรับขึ้นปรับลงได้อะไรนะครับ
ไอ้ไฟดำดำ แม่ เออ
โอ้ตอนนี้ปีโป้รีวิวฟันนะครับ ฟันจะออกอะไรนะครับ สีส้มไหมครับเนี่ย โอ้ฟันออกสีส้มมากเลยสีนวลมากเลย อืม นี่นะครับ พอเราเลิกใช้แล้วเลิกรีวิวแล้วเราก็สามารถเก็บพับลงไปนะครับ เอาไฟเนี่ยเป็นเหมือนพับเป็นฝาปิดได้นะครับ ตอนนี้เราเรารีวิวให้ดูนะครับ ดูปีโป้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับจะเป็นตัวหนีบมือถือนะครับ ซึ่งสามารถแกะออกได้ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่เอาไว้หนีบมือถือ เวลาเรา live สดนะครับ เราก็ไม่ต้องถือมือถือ เราใช้อุปกรณ์อันนี้นะครับ ในการหนีบอยู่กับไฟวงแหวนนะครับ แล้วก็รีวิวอุปกรณ์ โอ้ยอันนี้คุณแม่ชอบมากปลื้มมากเลย ซื้อของ Shopee อันนี้ตรงปกคุณแม่ปลื้มมาก แล้วน้องปีโป้ก็ปลื้มมากเลย เพราะว่าน้องปีโป้ก็รีวิวให้คุณแม่
ปิดไฟเลย
ครับ แล้วปีโป้บอกว่าเออเดี๋ยวจะขอ
เย้
โอเค
เย้
จะขอใส่
ไหน
ใส่เพลงด้วยตนเองด้วยนะคะ เพราะปีโป้ชอบอยากเป็น Youtuber น้อยมากๆ โอเค วันนี้เดี๋ยวคุณแม่ก็ขอจบการรีวิวไฟวงแหวนที่ซื้อจาก Shopee นะครับ สวยมากเลย
อันไหน
นี
อัน่ไหนปุ่ม
อันไหนปุ่มอันไหนขอดูรีโมทอีกครั้งครับ นี่นะครับรีโมทจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ปรับลดแสงไหนขอดูปุ่มให้เพื่อนๆดู
ตาสีส้ม
ดูปุ่ม โอเค ดูปุ่มตรงรีโมทหน่อยสิ อันนี้ก็จะเป็นเปิดปิด อันนี้ปุ่มลดแสง อันนี้ปุ่มสลับสีโทนโทนไฟนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วอันนี้จะเป็นปุ่มอะไรครับ
แกะ
ปุ่มบวกบวกแสงนะครับ
แกะ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ก็ขอจบการรีวิว ไฟวงแหวนเพียงเท่านี้นะครับ ไหนขอปิดกัน ปิดให้คุณแม่หน่อย กดปิด โอเค โอเคครับบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยลูก Youtuber หน่อยบ๊ายบายครับครับ สวัสดีสวัสดีครับ สวยๆลูกสวัสดีครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ถูกใจกดไลค์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจก็ subscribe ช่องอะไรนะลูก MangMangPlay ให้กับรีวิว Family ของเรานะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปรับลดแล้วนะครับ จะเก็บแล้วนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ